โรงอาหารใหม่ที่ไม่ใช่แค่ที่กินข้าว แต่คือศูนย์กลางชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย MSU Insider ตอนล่าสุดจะพาไปเจาะลึกความคืบหน้าของ MSU Canteen โรงอาหารสมัยใหม่ที่โปร่งโล่งสะอาดทันสมัย และตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของนิสิตและบุคลากร เรื่องราวที่มากกว่าการสร้างอาคาร แต่คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MSU Insider รายการที่จะพาคุณเพื่อนๆนะคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ไปเจาะลึกเรื่องราวและความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในรั้วมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเราครับ วันนี้เราเจอกันในตอนที่บอกได้ว่าเป็นตอนพิเศษอีกหนึ่งตอนครับที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนิสิตและบุคลากรเกือบทุกคนแน่นอนครับ เพราะใครๆก็ต้องกินใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ <laughs> บางคนบอกว่าอ๋อผมนี่แหละสายกินตัวยงนะครับ ฟังตอนนี้แล้วรับรองว่าจะยิ้มออกแน่ๆครับ วันนี้ผมจะพาไปติดตามความคืบหน้าของ MSU Canteen โรงอาหารสมัยใหม่ที่มหาวิทยาลัยของเรากำลังสร้างขึ้นเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกคนในรั้วมหาวิทยาลัยครับ บอกเลยว่าที่เนี่ยไม่ได้เป็นแค่โรงอาหารธรรมดาครับ แต่เป็นศูนย์รวมพลังงานชีวิตของนิสิตและบุคลากรเลยทีเดียวครับ เพราะว่าเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ รองศาสตราจารย์ดรประยุกต์ศรีวิไลพร้อมด้วยคณะผู้บริหารได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามความเรียบร้อยของ MSU Canteen ด้วยตัวเองเลยล่ะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อเปิดใช้งานจริงทุกอย่างจะสมบูรณ์พร้อม ตั้งแต่โครงสร้างอาคารระบบสาธารณูปโภค ไปจนถึงการเตรียมร้านค้าและผู้ประกอบการที่จะมาให้บริการครับ ฟังให้ดีนะครับ จุดเด่นของโรงอาหารใหม่นี้คือการออกแบบที่ทันสมัย โปร่งโล่งสะอาดปลอดภัยมีมาตรฐานสุขาภิบาลครบถ้วนครับ แถมยังมีพื้นที่สำหรับนั่งกินข้าวพักผ่อนและทำกิจกรรมร่วมกันอีกด้วย เอาจริงๆนะครับ ถ้าใครหาที่ติวหนังสือหรือหามุมชิลๆหลังเลิกเรียนที่นี่ก็ตอบโจทย์เลยล่ะครับ พูดไปพูดมาเริ่มหิวแล้วสิครับ ถ้าเปิดวันเนี้ยผมคงจะวิ่งไปเข้าคิวคนแรกแน่ๆนะฮะแต่ก่อนที่จะไปเจาะลึกกันว่าภายใน MSU Canteen มีอะไรบ้าง ทั้งโซนอาหารร้านค้าและมาตรฐานการบริการเนี่ยผมขอชวนทุกคนเนี่ยตั้งคำถามในใจไว้เลยครับว่า โรงอาหารสมัยใหม่แห่งนี้จะเปลี่ยนชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยของเราอย่างไรบ้างครับ
Feeling like a Batman, riding like the last chance. Feeling like I'm, feeling like I'm.
Feeling like I'm feeling like I'm.
เอาละครับหลังจากที่เราเปิดรายการกันไปแล้วคราวนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกกันเลยครับว่า MSU Canteen ในโรงอาหารสมัยใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวนั้นนะครับมันมีความน่าสนใจตรงไหนบ้างทำไมถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่มหาวิทยาลัยของเราต้องใส่ใจขนาดนี้นะครับเริ่มจากบรรยากาศนะฮะที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2568 กันก่อนนะครับวันนั้นต้องบอกเลยว่าคึกคักเลยทีเดียวครับเพราะมีทั้งท่านอธิการบดีรองศาสตราจารย์ดร.ประยุกต์ศรีวิไลและทีมผู้บริหารอาทิศาสตราจารย์ดร.อนุฤทธิ์แข็งแรงรองอธิการบดีฝ่ายนโยบายและแผนงานรวมไปถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนายุทธชัยธงรัตน์รองอธิการบดีฝ่ายการคลังและพัสดุพร้อมด้วยบุคลากรที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าของ MSU Canteen ด้วยตัวเองครับแหม ได้ยินรายชื่อก็รู้แล้วครับว่าโครงการนี้ไม่ใช่เล่นๆนะครับแต่เป็นโครงการใหญ่ระดับที่ผู้บริหารระดับสูงของเรานะครับของมหาวิทยาลัยเนี่ยลงมาดูเองเลยนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าทุกอย่างนั้นจะออกมาดีที่สุดนะฮะสำหรับ MSU Canteen นั้นตั้งอยู่ในทำเลที่เรียกว่าทำเลทองเลยล่ะครับเพราะอยู่ตรงกลางระหว่างคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะวิทยาการสารสนเทศและคณะวิทยาศาสตร์ในเขตพื้นที่ขามเรียงนะครับบอกเลยว่าตำแหน่งนี้เหมาะสุดๆนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่มีนิสิตจำนวนมากสัญจรไปมาในทุกๆวันครับไม่ว่าจะเป็นน้องวิศวะที่ เรียนเสร็จแล้วหิวจัดนะครับอยากกินข้าวทันทีน้องไอทีที่นั่งโค้ดจนหัวจะระเบิดเนี่ยก็เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงโรงอาหารแล้วสะดวกสบายสุดๆนะครับหรือมันจะเป็นน้องๆคณะสาธารณสุขคณะพยาบาลเองก็ดีครับโอ้โหนะฮะทีนี้มาดูแนวคิดหลักของการสร้างโรงอาหารแห่งนี้กันครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ย ได้ตั้งใจให้ MSU Canteen เป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและคุณภาพชีวิตของนิสิตและบุคลากรครับไม่ใช่แค่สร้างที่กินนะแต่เป็นการสร้างพื้นที่ที่ทำให้การใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยนั้นง่ายขึ้นดีขึ้นและน่าอยู่ขึ้นนะครับอาคารนี้ได้รับการออกแบบให้ทันสมัยโปร่งโล่งสะอาดและปลอดภัยทุกมุม ถูกคิดออกมาแล้วครับว่าต้องได้มาตรฐานสุขาภิบาลอย่างเข้มงวดครับและที่สำคัญนั้นต้องรองรับการใช้งานของนิสิตจำนวนมากได้อย่างมีประสิทธิภาพครับแหมฟังมาถึงตรงนี้ครับบางคนอาจจะนึกว่าก็โรงอาหารก็มีโต๊ะมีร้านข้าวแค่นั้นไม่ใช่หรือนะไม่ใช่แล้วครับที่นี่แตกต่างกันนะครับเพราะว่า MSU Canteen เนี่ยไม่ได้หยุดแค่การเป็นที่นั่งกินข้าวนะแต่ยังถูกวางบทบาทให้เป็นพื้นที่เพื่อการเรียนรู้และการพักผ่อนไป พร้อมๆกันด้วยนะครับลองนึกภาพตามนะครับสมมติเลิกเรียนตอนบ่ายเนี่ยเพื่อนๆมานั่งกินข้าวด้วยกันเสร็จก็สามารถนั่งเตรียมหนังสือต่อได้เลยครับไม่ต้องไปหาที่อื่นหรืออยากจะพักผ่อนก็มีพื้นที่ให้หย่อนใจนะครับทั้งโซนในร่มโซนกลางแจ้งนะครับเรียกได้ว่าครบวงจรจริงๆนะครับในวันตรวจติดตามนะครับผู้บริหารได้ฟังรายงานความคืบหน้าของโครงการในทุกๆด้านครับทั้งตั้งแต่โครงสร้างอาคารระบบสาธารณูปโภคภายใน ไปจนถึงแผนการจัดสรรพื้นที่ ซึ่งรวมถึงการวางตำแหน่งร้านค้าการจัดโซนที่นั่งรับประทานอาหารที่หรือจะเป็นพื้นที่พักผ่อนนะครับหรือแม้แต่ลานกิจกรรมกลางแจ้งที่จะใช้เป็นพื้นที่การเรียนรู้ร่วมกันอีกด้วยนะครับพูดง่ายๆครับ MSU Canteen เนี่ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาความหิวเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าถูกออกแบบมาเพื่อเป็นพื้นที่สร้างสรรค์วิถีชีวิตของคนภายในมหาวิทยาลัยนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือของร้านค้าและผู้ประกอบการที่จะเข้ามาให้บริการภายในโรงอาหารครับมหาวิทยาลัยเนี่ยเน้นย้ำนะครับว่ามีความหลากหลายของอาหารและเครื่องดื่มแน่นอนนะครับเพื่อ ให้ตอบโจทย์ทุกความต้องการครับไม่ว่าจะเป็นคนชอบอาหารไทยอาหารอีสานหรือแม้แต่อยากจะได้เมนูสุขภาพทางโรงอาหารก็จะมีครบนะครับที่สำคัญราคาเนี่ยต้องเหมาะสมคุณภาพของวัตถุดิบต้องได้มาตรฐานและที่ขาดไม่ได้เลยคือความปลอดภัยของผู้บริโภคดังนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าถ้ามากินที่เนี่ยจะได้ทั้งความอร่อยความสะอาดและก็ราคาที่สบายกระเป๋าครับ ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับโรงอาหารใหม่เนี้ยมันไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับผมก็แอบ คิดเล่นๆนะครับเลยนะครับว่าต่อไปนี้ MSU Canteen อาจจะกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของ มหาสารคามก็ได้ครับใครมาเยือนมมสมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยต้องแวะมาดูโรงอาหารแห่งนี้สักหน่อยว่าหน้าตาเป็นยังไงครับบรรยากาศดีแค่ไหนนะครับอีกอย่างที่ผมชอบมากคือการออกแบบพื้นที่ที่เน้นการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพมีการกำหนดโซนร้านอาหารให้ชัดเจน จัดพื้นที่นั่งกินข้าวอย่างเป็นระเบียบนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่พักผ่อนที่เอื้อต่อการใช้เวลาร่วมกันนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับที่จะทำให้โรงอาหารกลายเป็นพื้นที่ชุมชนของจริงครับบางทีเพื่อนๆอาจจะได้พบเพื่อนใหม่ระหว่างนั่งกินข้าวนะครับหรืออาจจะได้ ร่วมกิจกรรมกลางแจ้งที่จัดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้ใครจะไปรู้ล่ะครับเนี่ยบางทีคู่ชีวิตในอนาคตนะอาจจะเจอกันที่โรงอาหารแห่งนี้แหละครับโอ้โฮ <chuckles> อะไรจะขนาดนั้น ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ MSU Canteen ที่กำลังจะเปิดใช้งานในอนาคตอันใกล้นะครับ มหาวิทยาลัยได้เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ตั้งแต่เรื่องโครงสร้างมาตรฐานสุขาภิบาล ไปจนถึงความหลากหลายของอาหารการจัดการพื้นที่เพื่อให้โรงอาหารแห่งนี้ไม่ใช่แค่ที่กินครับแต่ว่าเป็นศูนย์รวมคุณภาพชีวิตของนิสิตและบุคลากรอย่างแท้จริงล่ะครับ โอเคครับเพื่อนๆนะหลังจากที่ผมเล่าเรื่องไปแล้วว่า MSU Canteen โรงอาหารสมัยใหม่ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนั้นมีพื้นที่อย่างไรบ้างใครลงมาติดตามมีการจัดสรรพื้นที่แบบไหนบ้างนะครับคราวนี้ผมอยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาลองมองลึกไปอีกสักหน่อยนะครับว่าโรงอาหารแห่งนี้มันสะท้อนอะไรและจะส่งผลดีต่อชีวิต พวกเราในรั้วมหาวิทยาลัยอย่างไรนะครับเพราะถ้ามองผิวเผินเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าก็แค่โรงอาหารใหม่ แต่ถ้าเราลองพิจารณาให้ดีนะมันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยทีเดียวครับ อย่างแรกครับโรงอาหารในฐานะศูนย์กลางชีวิตประจำวันครับ อันดับแรกต้องยอมรับนะครับว่าโรงอาหารไม่ใช่แค่ที่กินข้าวครับแต่เป็นศูนย์กลางชีวิตประจำวันของนิสิตและบุคลากร ทุกวันเนี่ยเราต้องมากินข้าวเช้ากลางวันหรือบางคนนี่ก็มื้อเย็นที่นี่นะครับแล้วก็มักจะใช้เวลาไม่น้อยในพื้นที่นี้ ดังนั้นการที่มหาวิทยาลัยลงทุนสร้าง MSU Canteen ให้ทันสมัยและครบวงจรเนี่ยก็เหมือนการยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกคนในมหาวิทยาลัยไปพร้อมกันนะครับ ลองคิดดูนะครับถ้าโรงอาหารมืดๆร้อนๆโต๊ะน้อยๆหรือว่ามากเกินไปแออัดเกินไปนะกินไปเหงื่อไหลไปแบบนี้ใครจะอยากจะใช้เวลาอยู่ครับและถ้าเป็นพื้นที่โปร่งโล่งสะอาดและมีบรรยากาศที่ดีนะครับเราก็อยากอยู่ต่อจริงไหมครับ2มิติด้านสุขาภิบาลและความปลอดภัยครับอีกมุมหนึ่งสำคัญนะครับคือเรื่องของสุขาภิบาลและความปลอดภัยมหาวิทยาลัยเน้นชัดเจนนะครับว่า MSU Canteen เนี่ยต้องได้มาตรฐานสูงสุดตั้งแต่เรื่องความสะอาดของอาคาร การจัดการน้ำเสียระบบระบายอากาศ ไปจนถึงสุขอนามัยของร้านค้าและผู้ประกอบการครับ ตรงนี้อาจจะฟังดูเป็นรายละเอียดเล็กๆนะแต่จริงๆแล้วมันใหญ่เลยนะครับ เพราะการกินอาหารที่ไม่สะอาดไม่ปลอดภัยส่งผลต่อสุขภาพโดยตรงนะครับ บางทีถ้าเรากินอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะอาจจะทำให้ท้องเสียป่วย หรือแม้แต่ติดเชื้อได้นะครับ ซึ่งนั่นก็กระทบต่อการเรียนการทำงานและชีวิตประจำวันโดยตรงครับ ดังนั้นการยกระดับมาตรฐานโรงอาหารในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของภาพลักษณ์ครับแต่คือการดูแลสุขภาพของนิสิตและบุคลากรทุกคนด้วยกันครับ 3 ในเรื่องของมิติด้านเศรษฐกิจและผู้ประกอบการครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจนะครับในด้านของมิติเศรษฐกิจนะครับ การเปิดพื้นที่ให้ผู้ประกอบการร้านอาหารเข้ามาให้บริการในโรงอาหารนั้น นอกจากจะเพิ่มความหลากหลายให้ผู้บริโภคมีทางเลือกแล้วนะครับ ยังสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับร้านค้าเหล่านี้ด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญคือมหาวิทยาลัยวางกติกาไว้ชัดเจนว่า ราคาต้องเหมาะสมนะ คุณภาพวัตถุดิบนั้นมันต้องดี และรสชาติต้องได้มาตรฐานนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์กับนิสิตและบุคลากรโดยตรง เพราะถ้าเราจะกินอาหารทั้งทีนะเราจะกินได้อาหารที่ทั้งอร่อยและปลอดภัยนะครับ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะโดนฟันราคานะฮะพูดเล่นๆนะครับ ถ้าเปิดจริงแล้วมีร้านส้มตำ20 บาททั้งแซ่บทั้งสะอาดแล้วครับ ผมนี่แหละครับเป็นลูกค้าประจำคนแรกเลยแหละครับ <laughs> 4นะครับมิติทางด้านการเรียนรู้และชุมชนนะครับ นี่คือมุมที่ผมชอบที่สุดนะครับ การที่ MSU Canteen เนี่ยไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นแค่โรงอาหาร แต่ยังเป็นมันมีพื้นที่สำหรับการเรียนรู้การพักผ่อนและการทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับ บางครั้งเนี่ยเรานั่งติวสอบกับเพื่อนๆแล้วหิว ก็เดินไปซื้อข้าวมากินได้เลยครับ บางทีอยากจะจัดกิจกรรมชมรมเล็กๆ ก็สามารถใช้พื้นที่กลางแจ้งของโรงอาหารได้อีกด้วยครับ ตรงนี้จะทำให้โรงอาหารกลายเป็นมากกว่าพื้นที่ทางกายภาพครับ แต่เป็นพื้นที่ที่สร้างสังคมที่ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักการพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดและก็เรียนรู้ร่วมกันครับ มันคือการออกแบบพื้นที่ที่มีวิญญาณอ่ะไม่ใช่มีแค่โต๊ะมีเก้าอี้ แต่มีบทบาทเชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกันนะครับ และก็ 5 คือเรื่องของ มิติทางภาพลักษณ์แล้วก็การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้ครับภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยนะการมีโรงอาหารสมัยใหม่ที่ออกแบบได้มาตรฐานไม่เพียงแค่ทำให้ชีวิตของนิสิตและบุคลากรดีขึ้นครับแต่ยังสะท้อนให้เห็นว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของคนในรั้วมหาวิทยาลัยจริงๆนะครับนักเรียนมัธยมที่มาสอบตรง หรือว่ามาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยก็เห็นโรงอาหารที่ทันสมัยแบบนี้ก็ต้องประทับใจแน่นอนครับเพราะมันบอกได้เลยว่าที่นี่ดูแลคนของเขาจริงๆนะครับอีกทั้งการออกแบบที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและการจัดการพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพก็สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนา อย่างยั่งยืนที่มหาวิทยาลัยหลายแห่งทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญนะครับและท้ายที่สุดนะครับ6ก็คือผลลัพธ์ที่คาดหวังนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย MSU Canteen เนี่ยเปิดใช้งานจริงเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรบ้างครับ นิสิตเราก็จะมีความสุขกับการกินและการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับบุคลากรก็มีพื้นที่พักผ่อนและพบปะพูดคุยกัน ผู้ประกอบการก็มีรายได้และมาตรฐานที่ชัดเจนครับมหาวิทยาลัยก็มีภาพลักษณ์ที่ดีและเดินหน้าสู่การเป็นมหาวิทยาลัยที่ใส่ใจคุณภาพชีวิตนะครับทั้งหมดนี้นะฮะมัดรวมกันแล้วทำให้มหาวิทยาลัยมหาสารคามไม่ใช่แค่สถานศึกษาครับแต่เป็นชุมชนแห่งการใช้ชีวิตที่มีคุณภาพ สรุปแล้วครับการสร้าง MSU Canteen เนี่ยไม่ได้แค่สร้างตึกหรือว่าโรงอาหารใหม่ครับแต่คือการสร้างระบบนิเวศแห่งคุณภาพชีวิตที่ทำให้ทั้งนิสิตและบุคลากรมีชีวิตประจำวันที่ดีขึ้นในทุกๆด้านครับตั้งแต่การกินการเรียนการพักผ่อนไปจนถึงการสร้างสัมพันธ์ทางสังคมนะครับพูดง่ายๆเลยครับมันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดแล้วครับ เพราะสิ่งที่ได้กลับมาคือความสุขของทุกคนในมหาวิทยาลัยนั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ฟังนะฮะหลังจากที่เราได้วิเคราะห์มุมลึกๆกันไปแล้วครับคราวนี้อยากจะมาชวนคุยกันว่า แล้ว MSU Canteen โรงอาหารสมัยใหม่แห่งเนี้ยจะให้ประโยชน์อะไรกับพวกเราบ้างโดยเฉพาะกับนิสิตบุคลากรที่ใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยมหาสารคามทุกวันนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าแค่โรงอาหารใหม่มันจะช่วยอะไรได้มากมายแต่จริงๆแล้วนะครับประโยชน์มันเยอะกว่าที่คิดนะครับและเพื่อให้เข้าใจง่ายผมจะเล่าเป็นข้อๆเหมือนแจกทิปดีๆนะที่ทำให้เราใช้ประโยชน์จาก MSU Canteen ได้เต็มที่เลยนะครับอย่างแรกคือเรื่องกินง่ายขึ้นครับคุณภาพดีขึ้นนะครับแน่นอนที่สุดว่าสิ่งแรกที่คุณจะได้ประโยชน์คืออาหารโรงอาหารใหม่เนี่ยถูกออกแบบมาให้มีร้านค้าหลากหลายทั้งอาหารไทยอีสานเมนูสุขภาพไปจนถึงขนมเครื่องดื่มครบหมดนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนชอบข้าวแกงธรรมดาหรือว่าสายสุขภาพที่อยากกินสลัดกินน้ำผลไม้ก็มีให้เลือกตามใจชอบ ที่สำคัญคือมหาวิทยาลัยเนี่ยกำหนดชัดเจนว่าราคาต้องเหมาะสมและคุณภาพต้องได้มาตรฐาน แบบนี้เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์ตรงๆเลยนะครับ เพราะเราจะได้กินอิ่มอร่อยและปลอดภัย โดยไม่ต้อง กลัวกระเป๋าฉีกครับ2ประหยัดเวลาชีวิตง่ายขึ้นครับหลายคนคงเจอปัญหาใช่ไหมครับ เรียนเสร็จแล้วอยากกินข้าวแต่ต้องเดินไปโรงอาหารไกลๆหรือว่าร้านอาหารรอบมหาวิทยาลัยที่คนแน่นเต็มไปหมดบางทีเขาเสียเวลาไปกับการรอคิวหรือว่าการเดินทางครับแต่พอมี MSU Canteen ตั้งอยู่ใจกลางระหว่างคณะใหญ่ๆอย่างวิศวกรรมศาสตร์วิทยาการสารสนเทศคณะพยาบาลคณะสาธารณสุขนะฮะคณะวิทยาศาสตร์เหล่านี้โอ้โฮทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันใกล้มากขึ้นครับเดินไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วประหยัดเวลาเยอะเลยนะครับบางทีเวลาแค่ 30 นาทีระหว่างคาบเรียนยังสามารถวิ่งมากินข้าวได้แบบไม่รีบร้อนเกินไปนะครับอิ่มท้องทันก่อนเข้าห้องเรียนต่อไปแบบนี้คือประโยชน์ที่จับต้องได้จริงๆนะครับ3ได้พื้นที่พักผ่อนและทำกิจกรรมครับโรงอาหารนี้ เป็นโรงอาหารใหม่ครับไม่ได้มีแค่โต๊ะกินข้าวแต่ยังมีพื้นที่สำหรับการพักผ่อนการเรียนรู้ร่วมกันนะครับใครที่อยากนั่งคุยกับเพื่อนอ่านหนังสือติวสอบหรือแม้แต่หามุมเงียบๆนั่งเล่นมือถือก็ทำได้นะครับที่สำคัญยังมีโซนกลางแจ้งที่สามารถจัดกิจกรรมได้ด้วยนะฮะลองคิดดูนะครับถ้ามีงานเล็กๆของชมรมดนตรีอย่างเงี้ยครับนั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงเบาๆระหว่างกินข้าวมันคงทำให้บรรยากาศการกินอาหารสนุกแล้วก็อบอุ่นขึ้นเยอะเลยครับ 4สุขภาพดีขึ้นจากมาตรฐานสุขาภิบาลครับคือบางครั้งเราอาจจะไม่ทันคิดว่าเรื่องสุขอนามัยสำคัญแค่ไหนครับ แต่บอกเลยครับว่าโรงอาหารที่สะอาดและได้มาตรฐานมีผลโดยตรงต่อสุขภาพของเรากันนะครับการที่ MSU Canteen ยึดมาตรฐานสุขาภิบาลอย่างเข้มงวดทั้งในเรื่องของการจัดการอาคารระบบน้ำเสียระบบระบายอากาศและสุขลักษณะของผู้ประกอบการเนี่ยก็จะช่วยให้มั่นใจได้เลยครับว่าอาหารที่เรากินทุกวันจะปลอดภัยมากขึ้นลดโอกาสการเจ็บป่วยจากอาหารได้เยอะมากครับพูดเล่นๆนะครับ แค่ไม่ต้องวิ่งเข้าห้องน้ำตอนตี 2เพราะอาหารเป็นพิษเนี่ยชีวิตก็ดี ขึ้นเยอะแล้วนะครับจริงไหมครับนะฮะ5สร้างสังคมใหม่ๆครับอีกหนึ่งประโยชน์ที่น่าสนใจคือโรงอาหารใหม่แห่งนี้จะกลายเป็นพื้นที่สร้างสังคมไปในตัวครับเวลาที่เรานั่งกินข้าวกับเพื่อนๆมันก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใช่ไหมแล้วก็สร้างมิตรภาพด้วยบางทีเราอาจจะได้รู้จักเพื่อนใหม่จากการนั่งโต๊ะใกล้ๆกันนะครับหรือแม้แต่ได้พูดคุยกับอาจารย์หรือบุคลากรที่แวะมากินข้าวเหมือนกันพื้นที่นี้แบบนี้จึงช่วยเชื่อมโยงคนในมหาวิทยาลัยเข้าด้วยกันได้ดีมากครับและ 6 เป็นแรงบันดาลใจเล็กๆครับสุดท้ายเนี่ยผมมองว่า MSU Canteen เนี่ยยังให้ประโยชน์ทางใจด้วยนะครับเวลาที่เราได้อยู่ในสถานที่ที่สะอาดทันสมัยและออกแบบมาอย่างดีเนี่ยมันก็สร้างแรงบันดาลใจเล็กๆให้เราใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพมากขึ้นครับ บางทีแค่ได้กินข้าวใน ที่บรรยากาศดีๆก็ทำให้เรามีแรงใจไปเรียนนะครับไปทำงานหรือว่าไปทำกิจกรรมอื่นๆต่อไปได้แบบเต็มที่ครับสรุปแล้วครับประโยชน์ที่เราจะได้รับจาก MSU Canteen มีตั้งแต่เรื่องเล็กๆอย่างกินง่ายอร่อยสะอาดราคาเหมาะสมไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆอย่างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสร้างสังคมและสุขภาพที่ยั่งยืนนะครับพูดตรงๆเลยครับว่าโรงอาหารแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่ที่กินแต่เป็นแหล่งพลังงานชีวิตของคนในมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
Package delivered.
โอเคครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้กันแล้วครับ ช่วง Q&A หรือว่า FAQ section นะครับที่ผมอยากจะหยิบยกคำถามยอดฮิตที่หลายคนอาจจะสงสัยเกี่ยวกับ MSU Canteen โรงอาหารสมัยใหม่ของเรามาชวนคิดชวนคุยกันครับ บางคำถามอาจจะมีคำตอบที่ชัดเจนและบางคำถามอาจจะยังไม่มีคำตอบ แต่ถือว่าเป็นการเปิดประเด็นให้เราชาวมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้ช่วยกันคิดช่วยกันมองอนาคตไปด้วยกันนะครับคำถามที่1ครับ MSU Canteen จะเปิดใช้งานจริงเมื่อไหร่ครับ นี่คงเป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดใช่ไหมครับ ก็แหมเรื่องกินมันรอกันไม่ได้จริงๆนี่แหละครับ <laughs> จากการที่ผู้บริหารลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยนะครับเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าโครงการนี้เดินหน้าไปไกลแล้วครับ เหลือเพียงขั้นตอนการ เตรียมร้านค้าผู้ประกอบการ การตรวจสอบระบบต่างๆ ให้พร้อมสมบูรณ์ก่อนเปิดจริงนะครับ ดังนั้นคาดว่าไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับ เพื่อนๆจะได้ไปนั่งกินข้าวในโรงอาหารใหม่ นี้ภายในปีการศึกษาใกล้ๆนี้เองนะครับคำถามที่2ราคาอาจจะสูงเกินไปไหม อันนี้หลายคนห่วงครับ เพราะถ้าโรงอาหารใหม่ดูดีทันสมัย แต่ถ้าราคาอาหารเนี่ยมันแพงเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้หลายคนเนี่ยไม่กล้าเข้าไปใช้งานนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับมหาวิทยาลัยเนี่ยได้กำหนดชัดเจนว่าร้านที่เข้ามานะครับร้านค้าที่เข้ามาต้องขายในราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรมเพื่อให้นิสิตและบุคลากรเข้าถึงได้ทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลเลยครับ ไม่ว่าจะซื้อข้าว1จานแล้วต้อง แถมบัตรเครดิตอะไรเงี้ยนะ <laughs> แต่จะเป็นอาหารราคาที่สบายกระเป๋า แน่นอนนะครับคำถามที่3ครับจะมีอาหารหลากหลายจริงไหมหรือจะเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้เป็นหนึ่งคำถามที่คนชอบถามกันนะครับคือโรงอาหารใหม่จะมีเมนูหลากหลายกว่าเดิมไหม หรือยังคงเหมือนเดิมคือมีแต่ข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวและตามสั่งนะครับคำตอบคือมีความหลากหลายมากขึ้นแน่นอนครับเพราะมหาวิทยาลัยเลือกร้านที่ตอบโจทย์กลุ่มผู้บริโภคที่แตกต่างกันนะครับ ทั้งสายกินด่วนสายสุขภาพสายขนมหวานและเครื่องดื่มนะครับบอกเลยว่าไม่ใช่แค่กินอิ่มนะครับแต่ว่า จะกินสนุกด้วยครับคำถามที่4นะครับมาตรฐานด้านความสะอาดจะเข้มงวดจริงไหม อันนี้สำคัญมากครับเพราะเรื่องอาหารเกี่ยวข้องโดยตรงกับสุขภาพเนอะนะถ้าไม่สะอาดเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยใช่ไหมครับ มหาวิทยาลัยได้เน้นย้ำชัดเจนว่าทุกอย่างใน MSU Canteen เนี่ยต้องผ่านมาตรฐานสุขาภิบาลนะครับทั้งด้านอาคารระบบสาธารณูปโภคการกำจัดขยะและสุขลักษณะของผู้ประกอบการนะครับร้านค้าที่ไม่รักษามาตรฐานเนี่ยก็จะถูกพิจารณา ให้ออกทันทีนะครับดังนั้นเพื่อนๆกินได้อย่างมั่นใจนะครับว่าสะอาดปลอดภัยหายห่วงครับคำถามที่5ครับพื้นที่กลางแจ้งจะใช้ทำอะไรได้บ้างครับคำถามนี้น่าสนใจครับเพราะไม่ใช่ทุกโรงอาหารที่จะมีพื้นที่กลางแจ้งสำหรับทำกิจกรรมครับสำหรับ MSU Canteen มหาวิทยาลัยวางแผนให้พื้นที่นี้เป็นลานกิจกรรมที่ทุกคนสามารถใช้ได้จริงครับเช่นกิจกรรมชมรมการจัดนิทรรศการการแสดงดนตรีหรือแม้แต่การนั่งคุยกันเล่นแบบชิลๆอย่างเงี้ยตรงนี้จะช่วยทำให้โรงอาหารไม่ใช่แค่ที่กินข้าวครับแต่เป็นศูนย์กลางชีวิตนิสิตนักศึกษาในแบบที่มีชีวิตชีวามากขึ้นและคำถามสุดท้ายคำถามที่6ครับจะมีระบบจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีไหมหลายคนอาจสงสัยว่าโรงอาหารใหม่จะช่วยลดปัญหาขยะหรือว่าการใช้พลาสติกได้จริงหรือเปล่านะครับคำตอบคือมหาวิทยาลัยให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมครับมีการวางระบบจัดการพื้นที่และขยะอย่างเป็นระบบรวมถึงอาจจะมีมาตรการส่งเสริมการใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ ทั้งหมดนี้คือคำถามที่หลายคนสงสัยและอยากรู้เกี่ยวกับ MSU Canteen ซึ่งบางคำตอบเรามีความชัดเจนแล้วครับบางคำตอบก็ยังต้องรอติดตามกันต่อไปแต่สิ่งหนึ่งที่มั่นใจได้เลยคือโรงอาหารแห่งนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเล่นๆครับแต่เป็นการลงทุนที่มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคนเอาล่ะครับแล้วคุณผู้ฟังเพื่อนๆอยากเห็น MSU Canteen เป็นแบบไหนมากที่สุดครับอยากได้ร้านส้มตำเจ๊แดงนะหลังมอมาเปิดบ้างไหมอยากมีคาเฟ่นั่งชิลๆเหมือนในซีรีส์เกาหลีหรือเปล่าอันนี้เป็นโจทย์ที่เราต้องติดตามกันต่อไปครับเอาละครับเพื่อนๆคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการครับวันนี้เราได้พูดคุยกันแบบเต็มอิ่มเกี่ยวกับ MSU Canteen โรงอาหารสมัยใหม่ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามตั้งแต่ที่มาความคืบหน้าของการก่อสร้างแนวคิดการออกแบบมุมมองเชิงลึกไปจนถึงประโยชน์ที่จะตกถึงนิสิตบุคลากรและชุมชนของมหาวิทยาลัยโดยรวมครับจะเห็นได้เลยว่าโรงอาหารแห่งนี้ไม่ใช่แค่ที่กินข้าวแต่เป็นเหมือนพื้นที่แห่งคุณภาพชีวิตที่มหาวิทยาลัยตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อทุกคนครับทั้งในมิติความสะดวกสบายความปลอดภัยความสะอาดการเรียนรู้การพักผ่อนแม้กระทั่งการสร้างสังคมเล็กๆนะที่จะทำให้รั้วมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับแหมเว้ากันตรงๆนะครับพูดกันซื่อๆเนี่ยเลยนะครับว่าบางทีเราก็มักจะคิดว่าโรงอาหารก็แค่โรงอาหารเนาะแต่เมื่อฟังรายละเอียดที่มหาวิทยาลัยใส่ใจในการออกแบบและบริการจัดการแล้วเราจะเห็นว่ามันคือการลงทุนที่มีคุณค่าและสิ่งที่ได้กลับมาไม่ใช่แค่อาหารนะครับแต่คือความสุขความสะดวกและสุขภาพที่ดีของทุกคนครับลองนึกถึงภาพอนาคตกันครับอีกไม่นานพวกเราจะได้เดินเข้าไปใน MSU Canteen ที่โปร่งโล่งสะอาดมีร้านอาหารให้เลือกสารพัดนะฮะยังมีมุมให้นั่งติวนั่งคุยหรือแม้แต่นั่งพักผ่อนหย่อนใจในวันที่เหนื่อยล้านะครับ เหมือนบ้านหลังที่2ของนิสิตและบุคลากรเลยก็ว่าได้นะครับ และผมก็เชื่อว่าพื้นที่นี้นะครับจะกลายเป็นสถานที่ที่สร้างความทรงจำดีๆให้กับหลายๆคนอาจจะเป็นพื้นที่ที่ เพื่อนกลุ่มใหม่ได้เจอกันครั้งแรกครับอาจจะเป็นที่ที่ใครบางคนนี่สารภาพรักกันหลังเลิกเรียนก็ได้นะครับ <laughs> หรืออาจจะเป็นที่ที่เรานั่งกินข้าวแล้วหัวเราะจนท้องแข็งกับเพื่อนๆนะครับความทรงจำเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละครับที่จะทำให้ MSU Canteen มีค่ามากกว่าคำว่าโรงอาหาร และก่อนจะจากลากันไปผมอยากจะชวนทุกคนคิดเล่นๆนะครับว่าถ้าคุณให้คุณเลือกหนึ่งสิ่งที่อยากเห็นใน MSU Canteen มากที่สุดเนี่ยคุณอยากจะเห็นอะไรครับนะ บางคนอยากจะได้ร้านกาแฟที่บรรยากาศดีๆบางคนอยากได้ร้านอาหารอีสานแท้ๆนะ ที่ส้มตำแซ่บถึงใจบางคนอยากได้มุมเงียบๆสำหรับการอ่านหนังสือหรือว่าบางคนอยากจะได้ พื้นที่เล็กๆสำหรับการแสดงดนตรีสดทุกเย็นก็เป็นได้ครับสิ่งเหล่านี้อาจจะดูเล็กน้อยแต่จริงๆแล้วมันสะท้อนให้เห็นว่าโรงอาหารเป็นพื้นที่ที่เราคาดหวังให้ตอบโจทย์ชีวิตเราในหลากหลายมิติครับซึ่งตรงนี้เองทำให้ MSU Canteen เนี่ยไม่ใช่แค่โครงการก่อสร้างธรรมดาครับแต่คือฝันเล็กๆที่กำลังจะกลายเป็นจริงของทุกคนในรั้วมหาวิทยาลัยครับ สุดท้ายครับผมอยากฝากเพื่อนๆทุกคนให้คอยติดตามความคืบหน้าของ MSU Canteen กันต่อไปครับเพราะนี่ไม่ใช่แค่ข่าวการก่อสร้างแต่เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนจริงๆและเมื่อวันนั้นมาถึงวันที่ MSU Canteen เปิดประตูต้อนรับเนี่ยเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการเริ่มต้นใหม่ไปพร้อมกันนะครับและนี่คือทั้งหมดนะของตอนนี้นะครับ ในรายการ MSU Insider เปิดมุมมองโรงอาหารสมัยใหม่ MSU Canteen ยกระดับคุณภาพชีวิตนิสิตและบุคลากรนะฮะหวังว่าการพูดคุยกันวันนี้จะทำให้ทุกคนเห็นภาพและก็ตื่นเต้นไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมขอฝากรายการนี้ไว้ด้วยครับเพื่อนๆนะครับติดตามการออกอากาศได้ทางYouTube ช่อง MSU Talk Podcast แล้วก็ Facebook Page MSU Radio แล้วก็สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยมหาสารคาม FM 102.25 นะครับและพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ MSU Insider ครับวันนี้ขอให้ทุกคนอิ่มท้องอิ่มใจและมีแรงใจไปสู้กับชีวิตการเรียนและการทำงานต่อไปนะครับสวัสดีสวีดัสครับ